สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีสมาชิกนะครับ คลิปนี้เป็นหนึ่งคลิปนะครับที่ เป็นคลิปที่ สำหรับ สมาชิกระดับแฟนตัวยงสุดพิเศษขึ้นไปนะครับ ที่จะสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับเป็นเด่นล่าง นะครับ ก็รู้ สรรพคุณก็รู้เส้นทางเดินของสูตรนี้ดีนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับ ผมก็อยากจะฝากคำเตือนนะครับ ย้ำคำเตือนกันนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อนะครับอาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณานะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ทางช่องสัทธรรมปฏิหารเกิดนะครับ ไม่มีไลน์แอดไม่มีไลน์กลุ่มนะครับ และก็ <coughs> ไม่มี การวางลิงก์หรือแนบลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็ถ้าท่านใด มีสูตร ถ้าท่านใดที่มีแนวทางที่เป็นของตัวเองนะครับ ก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักได้เลย นะครับ ก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักได้เลยนะครับ จะได้ไม่ขัดกับความรู้สึกของท่านเอง นะครับ ขัดกับความรู้สึกผมไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ท่านสบายใจ ก็ดีแล้วนะครับ ผมยังไงก็ขอให้ปังๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นเด่นล่างชุดนี้เนี่ยนะครับ เข้านะครับงวดที่แล้วเห็นไหม ผมวางหลักให้ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมาหลัก10ถึง 90% นี่ นะครับ ล่างเนี่ย ซึ่งผมทำสูตรใหม่ขึ้นมา1ชุดเนาะงวดวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไม่มานะครับ ฉะนั้น สูตรนี้ก็ยังอยู่โดดเดี่ยวอีก เด่นล่างชุดนี้นะครับ ก็จะมาคู่กับคู่ดับ16คู่นั่นเอง นะครับ มากับคู่ดับ16คู่ ก็คือคู่นี้ไม่ใช่หน้านี้ คนละเล่มคนละเล่มนะครับ อยู่อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้มันหมดแล้วนะครับ อีกเล่มหนึ่งเล่มไหนเนาะ นี่ครับ เห็นไหม เป็นที่มาของ99นะครับ นี่ครับ ประกบเบิ้ล แล้วสถิติมันน่ะนะครับ เลขมันลงล็อกนะครับ ตามที่ผมได้บอก ผมก็ย้ำย้ำพูดย้ำนะ บางท่านก็รีไปนะครับ เอาจริงๆนะครับ รีคำที่ผมพูดมันก็เลยพลาดไปนะครับ พลาดในสิ่งที่ผมพูดแล้วมันก็ออกตามที่ผมพูดนะครับ ก็คือผมบอกว่าแบบนี้นะครับ ผมสังเกตทำไมว่ามันจะออกเบิ้ลหรือว่าเรียงนะครับ ผมสังเกตแบบนี้นะครับ ผมสังเกตว่า มันเข้าอยู่2ล็อกที่เลขท้าย2ตัวมันออก99เนี่ยตามที่ผมบอกคืออันดับแรกที่ผมบอกเนี่ยผมบอกว่าทุกคนสังเกตงวดที่ออก106นะปี65นะ106แล้วงวดต่อมาก็ออก106อีกนะครับพอมันออกแบบเนี้ย <coughs> งวดต่อมามันจะออก789ถูกต้องไหมครับ ผมถึงบอกว่า1เมษาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เรียงหรือเบิ้ล เพราะว่าอะไร เพราะว่า16มีนาเนี่ย บนออก73ล่างก็ออก73ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันมันคล้ายๆกัน นะครับถึงแม้มันเป็นงวดเดียวกันแต่มันเป็นตัวเดียวกันไงมันก็เท่ากับ2ใช่ไหมล่ะทั้งบนทั้งล่างเป็นตัวเดียวกันและมาเข้ากับ step อย่างเงี้ยคือปี66เนี่ย นะครับคือปี66เนี่ย เริ่มเลย เริ่มอะไรครับ10วันที่1 กุมภานะครับเบิ้ลไหมครับ411บนนะครับเว้น1งวด16กุมภาไม่เบิ้ล มา1มีนา55ล่าง เห็นไหมเว้น1งวดเว้น1งวด และ16มีนาไม่เบิ้ล แต่ไปออกตัวเดิมเข้า step แรกนะครับฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าที่1เมษาจะเบิ้ลเบิ้ลจริงๆ99ไปตองด้วยเลขหน้า3ตัว111นะ111นะครับ มายังไงก็ตามแต่เรามาดูกันดีกว่า เรามาดูกัน <coughs> ตัวนี้ กับคู่ดับ16คู่แล้วเรามาคาดการณ์กันว่ามีโอกาสจะมาหลักไหนบ้าง นะครับ แต้มก็เข้าเนาะแต้มสูตรใหม่นะครับแต้มสูตรใหม่99นี่ตามสเต็ปนี้เลยนี่ จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ผมก็จะเหลือแค่ 90% นะครับ เพราะว่ามัน 90% ตลอดนะครับเพราะว่าผมพิกัดไปที่หลักสิบเขาชอบมาหลักสิบเยอะมาก นะครับชอบมาหลักสิบเยอะมาก และมา2ตัวใน2งวดแล้วนะครับ มาครบนะครับ2งวดติดแล้วนะครับ2ปีหลุดครั้งเดียวนี่งวดเนี้ยงวด55นั่นแหละ นี่ เลข9ครับเบิ้ล ปึ๊บ ทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยดูง่ายเนาะ ถ้าทำเป็นวงกลมมัน ผมเขียนไม่ค่อยกลมไงวงกลมแต่เป็นการเขียนที่ไม่ค่อยกลม <laughs> นะครับมาดูงวดนี้กันแล้วเราจะมาวางหลักกันนะครับว่ามัน มีโอกาสที่จะมาหลักไหนนะดูที่การวิเคราะห์กันนะครับผม 0 1 3 5 7 9 10อีกครับ10 90% ครับ หลัก10ถ้าตัดตัวไหนครับ เหมือนเดิม ถ้าพวกนี้มาเนี่ยถ้าใครชอบเลข9มันจะออก90 91 93 95 97ถ้าใครชอบเลข0ก็01 03 05และ07ยากที่จะออก09ยากแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่มีโอกาสมีแต่ว่ามีโอกาสมายาก นะครับมันก็จะวันนี้อันนี้มาตัวนี้เนาะนี่นะครับที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับวันนี้จะเป็นตัวนี้ครับทีนี้ เดี๋ยวอะไรนะ1 x 3 5 7งวดที่แล้วมาตัวนี้วันนี้แบบนี้1 3 5 7ทีนี้ผมก็จะมาเขียนใส่ในนี้เลยครับงวดที่แล้วทายอะไรถูกบ้างเลขคี่ผมก็ทายตอนนี้เลย นี่ ทายพร้อมกับชุดนี้แหละนี่ผมก็จะมาเขียนเป็นคู่ดับและทีนี้ลองจะประกบกันดูนะครับจะมาลองประกบกันลองจะประกบนะพูดสลับกันอีก คู่ดับครับ ผมไม่รับรองนะครับผมไม่การันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำให้ดูกันแบบนี้แหละวิเคราะห์กันแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ไปไอ้นี่มานะครับ ไม่ใช่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกท่านอันนี้คือเลขสูตรนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเราดูจากสถิติ จะเน้นไปในทางวิเคราะห์นะถ้าใครไม่ชอบการวิเคราะห์ก็ผ่านได้เลยนะครับ คาดว่าจะมีเลขคี่ฮะ อีกแล้วครับ เลขคี่2งวดติดแล้วนะครับ อาจจะเป็นคู่คี่นะงวดนี้ นะครับอาจจะเป็นคู่คี่ถ้าเป็นคู่คี่เนี่ยเลขเนี้ย จะไม่ได้ มาคู่กันนะทีเนี้ย ถ้ามาคู่ก็น่าจะเป็นคู่เลข0เพราะว่ามันเลขคี่มาตลอดนะ3งวดแล้วเนี่ย ยังไม่มีเลขคู่ปรากฏขึ้นมาเลยนะครับงวดนี้ก็มีเลขคี่อีกครับ จริงๆนะครับ มาดูเลขคู่กัน0 1 2เนาะมันจะมี2 4 6และ8นะครับ ก็จะเป็น2 4ครับ4 2 2 6 6 2 28 82 46ครับ 64 68 86เอาลืมตัวไหน อ่ะ 48 84 22ครับ 44 66 88นะครับนี่คือคู่ดับ16คู่ใครรอคู่ดับ16คู่ตัวนี้เลยนะครับผมจะประกบให้ดูอีกนะครับนี่ตัวนี้ในเมื่อเขาเข้ามาครบใช่ไหมผมจะประกบทั้งหมดเลยนะรวมเลข0ด้วยนะครับ01 03 03 05 07 09นะครับมาดูอีกแถวหนึ่ง 13ครับ15 17 19 19แล้วก็13 15 17 19 35 37 39 57 59 79นะครับตามที่ผมได้บอกไว้ถ้าเราตัด เปอร์เซ็นต์ที่ ผมจะเรียงแบบนี้นะครับฟังดีๆนะ เปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสมาน้อยที่สุดก็คือเลข0ถัดลงมาก็คือเลข9ฉะนั้นถ้าอยากจะตัดก็คือเอาเลข0ก่อน ถ้าสมมุติ0ไม่มาเราก็จะเอาแถบ0ออก รองลงมาก็คือเลข9เลข9ออก ฉะนั้นก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับ เนี่ย งวดนี้อย่าไปไอ้นี่มากนะครับสำหรับตัวประกบคู่นี้นะครับแค่เอาใส่กระเป๋า ไว้นะ เขียนโน้ตไว้ก็ได้ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้สำหรับเลขพวกนี้ นะครับซึ่งนะผมคิดว่ามันอาจจะมาคู่คี่นะครับแต่ผมก็จะทายไว้เหมือนเดิมเหมือนวันนี้ น่าจะมีเลขคี่วันนี้ก็น่าจะมีเลขคี่อีกครับ หนึ่งตัวหรือ2ตัวไม่รู้นะครับคาดว่า อาจจะออกในนี้ก็ได้นะครับ01 03 05 07และ09แต่09ค่อนข้างน่าจะมายากหน่อยและ0ก็ค่อนข้างน่าจะมายากหน่อย ก็สัก 100% ก็เหลือไว้ สักกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ นะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับถ้าตัดออกเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยถ้าตัดออกมันก็เหลือเห็นไหมมันก็รวมเบิ้ลด้วยงวดนี้ถ้าเริ่มมานะถ้ารวมเบิ้ลนี่จะเป็นตัวไหนได้เขียนให้ แต่มันไม่น่ามาหรอกนะครับเอาจริงๆไม่น่ามา00อ่ะ 11 33ครับ55 77 99ถ้าเบิ้ลนะครับ หรือคุณจะไปเอาหลุดเบิ้ล หลุดมันตัวนี้ก็2 2 4 4 6 6 8 8นะครับถ้าใครชอบเบิ้ลแต่ผมคิดว่าไม่น่ามาเบิ้ล2งวดนะครับ อาจจะข้ามไปสักงวดนึงหรือว่าจะมาเบิ้ลใส่เลยถ้าเบิ้ลก็ลากเลยถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบอ่ะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ลากเลยก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ <coughs> ว่าไงล่ะทีนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ครับ1 2 3 4 5 6 6คู่ ไม่รวมเบิ้ลงวดที่แล้วก็6กับ1 2 3 4 5 6 6คู่เหมือนกัน ครับแต่ต้องไปดู ชุดอื่นนี่ครับกว่าจะได้มาเป็นตัวนี้เห็นไหม ก็คือ ปักหลักปักหลัก ปักหลัก ไหนล่ะสูตรปักหลักเรา ปักหลักเนี่ยนะครับ เนี่ยไปเข้าตัวนี่เห็นไหม หลักหน่วยก็ เข้านะเห็นไหมครับดับอยู่ไงดับไม่อยู่แต่หลัก10 7 1 5 9เห็นไหมครับ นี่ หลักหน่วย หลัก10เนี่ยหลุดแต่ว่ามันอยู่ในตัวเด่น เนี่ยแล้วเราก็จะไปเทียบในส่วนของ ปักหลักพวกนี้ นะครับเพราะปักหลักมันเข้าไงครับไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นหรือตัวรองก็ตามแต่ขอให้มันเข้าตัวรองมันเข้านะครับก็คือเข้า เบื้องต้นเอาแบบนี้ ผมจะทำแต้มก่อนเลยนี่นะครับแต้มเพื่อที่จะเอาอะไร เอามาเทียบนี่ไงครับเอามาเทียบชุดนี้ถ้าเข้ามาอีก นะครับแต่ชะล่าใจหน่อยนะครับงวดที่วันที่16เนี่ยอาจจะไม่ มาครบอาจจะมาแค่ตัวหนึ่ง นะครับก็เล็งๆไว้ก่อนนะครับถ้าตัวหนึ่งก็เอามาประกบพวกนี้แหละ ยังไงก็โอเคนะครับผมรอติดตามชมในคลิปต่อไปขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม